แนะนำพร่ำสอน เป็นโอวาทานุสาสนีบ้าง เป็นพระธรรมเทศนาบ้าง เป็นปกิณกคาถาคำสอนเล็กๆน้อยๆที่ตักเตือนเราท่านทั้งหลาย แล้วนำมาประพฤติปฏิบัติ การที่ได้กระทำเช่นนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นการปฏิบัติบูชา แม้แต่ท่านจะล่วงลับดับขันไปแล้ว การบูชาเช่นนี้ก็ยังมีผลสำหรับเราท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นการที่คณะศิษยาสานุศิษย์ทั้งหลาย ได้จัดงานพระราชทานเพลิงศพ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระมงคล พระราชมงคลมุนีในครั้งนี้ จึงได้ชื่อว่าบูชาท่านเจ้าคุณซึ่งเป็นบุคคลผู้ควรบูชา นับว่าเป็นมงคลเป็นเหตุแห่งความเจริญอันสูงสุด สมตามนัยยะ พุทธภาษิตที่ตรัสไว้ในมงคลสูตร ที่อาตมาภาพได้ยกมาไว้เป็นนิเขเบื้อง ประบทเบื้องต้นที่ว่า ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคารมุตตมัง การบูชาบุคคลที่ควรบูชานั้น เป็นอุดมมงคลเหตุแห่งความเจริญอันสูงสุด เนื้อหาสาระของพระธรรมเทศนาประการที่3จะได้หยิบยกเอาหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา มาแสดงเพื่อให้ท่านทั้งหลาย ได้เกิดสติระลึกนึกถึงความจริงของชีวิต หลักความจริงของชีวิตนั้น คือชีวิตทุกชีวิตเนี่ย นับตั้งแต่เกิดมา ก็จะเดินมุ่งหน้า สู่ความตาย เพราะความจริงเป็นเช่นนั้น บทประพันธ์ที่ท่านพระมหาเถระผู้มีชื่อเสียง ก็ได้ประพันธ์เป็นหลักคำรับรองไว้ว่า เกิดเท่าไหร่ตายที่นั่นเลี่ยงไม่พ้น มีหรือจนตายเหมือนกันทุกทั้งนั้นหลา ถึงสูงศักดิ์อัครฐานปานเทวา ต้องมรณา ถ้วนทั่วทุกตัวคน แสดงความจริงของชีวิต พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชมงคลมุนี ท่านก็ตกอยู่ในฐานะแห่งความจริงของชีวิต และเราท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วมในงานพระราชทานเพลิงศพของท่านในวันนี้ สิ่งหนึ่งที่จะมาเพื่อให้เราได้เรียนรู้ความจริงของชีวิต นั่นก็คือ พิจารณาความจริงจากชีวิตของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชมงคลมุนี ว่าชีวิตของท่านนั้น เมื่อมีความเกิดและก็มีความแปรปรวนและก็ถึงแก่ความตายในที่สุด เราก็น้อมเอาความจริงของชีวิตนี้ มาพิจารณาถึงตัวของเราเองแม้เราเองก็จะต้องตาย แล้วก็กลายเป็นศพ พบดอกไม้จันทน์ เหมือนกับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชมงคลมุนี วันนี้ เรามาร่วมในงานพระราชทานเพลิงศพท่าน มาถวายดอกไม้จันทน์เผาศพท่าน วันหนึ่งข้างหน้า ก็จะต้องมีบุคคล ที่มา วางดอกไม้จันทน์เผาศพเรา เมื่อระลึกนึกถึงได้อย่างนี้ เราท่านทั้งหลาย จะได้นำเอามาเจริญเป็นจิตภาวนา คือมีสติระลึกนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ การเจริญ มรณสตินั้นเป็นคำสอน ในทางพระพุทธศาสนา บุคคลควรเจริญไว้ เพื่อจะได้หาวิธีแก้ไข ให้ชีวิตของเราท่านทั้งหลายนั้น ตายดีแน่นอนความจริง ว่าเรา ป้องกันไม่ให้ชีวิตเราไม่ตายนั้นไม่ได้ เพราะความจริงของชีวิตเป็นเช่นนั้น แต่ถ้าหากว่าเรามีสติระลึกนึกถึงว่าเราจะต้องตาย เราก็จะได้หาวิธีแก้ไข เพื่อให้เราตายดี โบราณท่านกล่าวว่า ทำอะไรผิดอย่างอื่นนั้น พอแก้ตัวตายใหม่ได้ ถ้าตายไม่ดีแล้ว จะแก้ตัวตายใหม่ไม่ได้ ตายแล้วก็เป็นอันแล้วกันไป แต่ท่านทั้งหลายก็ไม่ต้องตกใจ เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ชี้ช่องทางแก้ไข ให้เราตายดีไว้ ดังพระพุทธพจน์ บทภาษิต ที่ตรัสไว้ในธรรมบท พุทธกนิกายเป็นใจความว่า ยะถาปิปุคลาสิงหา กะลีลามาลาคุเนพหุง เอวังชาเตนะมัจเจนะกัตตพังกุสลังพหุง ซึ่งแปลเป็นใจความว่า นรชนผู้มีอันจะพึงตายเป็นสภาวะ พึงกระทำกุศลความดีให้มากๆ ให้เหมือนกับนายช่างดอกไม้ผู้ชาญฉลาด ร้อยพวงมาลัยให้มากจากกองแห่งดอกไม้ฉะนั้น ขยายความว่า กุศลความดีในที่นี้ ก็คงหนีไม่พ้นจากศีลมัย
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि। बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि। बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि। बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि। बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं।